ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สัปดาห์นี้ 6-12 ตุลาคม คุณที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่ภาพลวงตา นางมณโฑ เสนาวานร เฮงยืนหนึ่งงานบันเทิง นักแสดง โดดเด่นเป็นพิเศษครับ ช่วงนี้ KOL Influencer นักร้อง นักแสดง ดารา โดดเด่น รับทรัพย์แบบจัดเต็มครับ มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสำหรับงานประจำมีความก้าวหน้า โดยเฉพาะต้นสัปดาห์ 6-10 ตุลาคม ช่วงนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงงานขยับขยาย การเริ่มต้นของการงานใหม่ๆครับ คุณที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้รับพลังจากพระจันทร์เป็นพิเศษ เนื่องจากวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคมนี้ ชาวจีนถือว่าเป็นวันไหว้พระจันทร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ตามจันทรคติของชาวจีน และยังเป็นวันจันทร์ ถือว่าเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์ เรียกว่าได้รับพลังอิมพลังหยินทวีคูณ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ธุรกิจเสื้อผ้าของสวยงาม บิวตี้ แฟชั่น โดดเด่นเป็นพิเศษ และใครโสดมีโอกาสพบเจอความรักด้วย แต่ต้องระมัดระวังรักซ้อนจากอิทธิพลของไพ่ภาพลวงตา 7 ดาบด้วยนะครับ วันที่ 10 ถึง 12 ตุลาคม อิทธิพลของไพ่เดอะสตาร์เสนาวานร สิ่งที่รอคอยไว้ สิ่งที่คาดหวังไว้ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ สมปรารถนา ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหาร ช่องท้อง สัปดาห์นี้ ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่า ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้คุณที่เกิดวันจันทร์ครับ ทิศตะวันออก ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล 4 2 5 1 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงบริจาคอุปกรณ์ส่องสว่าง เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอิราชาคตะรสา 15 จบ และสวดอาตานาติยปริตเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ 6-12 ตุลาคม ได้อิทธิพลของไพ่สังหารนนทก ไพ่พระแม่โพธิ์ศพ เจ้าหญิงเหรียญ และไพ่6ถ้วยค่อมกุจี เฮงยืนหนึ่ง งานด้านสาธารณสุข งานด้านการเกษตร การแพทย์ โดดเด่นเป็นพิเศษ รวมไปถึงเภสัชกร งานด้านสุขภาพ มีเกณฑ์ขยับขยายการเริ่มต้นที่ดีครับ 6 ถึง 10 ตุลาคม ได้อิทธิพลของไพ่พระแม่โพธิ์ศพ งานด้านการเกษตร ธุรกิจเกษตรแปรรูป งานด้านอาหารเครื่องดื่ม โดดเด่นเป็นพิเศษ วันที่ 10 ถึง 12 ตุลาคม คุณที่เกิดวันอังคาร มีเกณฑ์พบเจอเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิม คนรักเก่า รวมไปถึงธุรกิจครอบครัวมีเกณฑ์ขยับขยาย สัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังของหาย ระมัดระวังของมีคม บาดแผล โดยเฉพาะวันที่ 7 วันที่ 9 อิทธิพลของไพ่ มัจจุราช ใครที่เจ็บป่วยมีโรคภัย ช่วงนี้จะได้หมอดี ได้ยาดี ได้คำแนะนำดีๆ สุขภาพดีขึ้นครับ ความรักมีความสุขสดชื่น คนโสดมีโอกาสพบเจอความรัก รวมไปถึงรักเก่ารีเทิร์น ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ ช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ วันที่ 10 ถึง 12 ตุลา คุณที่เกิดวันอังคารยังมีลาภลอยฟุกๆอีกด้วย ทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล 3 6 7 4 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญทุนการศึกษา อุปกรณ์การศึกษาเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมด 8 จบ และสวด ชัยปริตร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระลักษมี เจ้าหญิงเหรียญ ไพ่5ดาบ ล้มพิธีรับหอกโมคศักดิ์ ไพ่10ดาบ นนทก สิ้นฤทธิ์ เฮงยืนหนึ่ง แฟชั่น ลักชู เสื้อผ้า เครื่องประดับ ธุรกิจ อาหาร เครื่องดื่ม โดดเด่นเป็นพิเศษครับ อิทธิพลของไพ่พระลักษมี มีพระลักษมีประทานพร ยังมีโชค มีเกณฑ์การเงินที่ดี มีสภาพคล่อง และยังมีโชคจากเพศตรงข้ามด้วยครับ มีโอกาสรับพลังบวกดีๆ จากองค์พระแม่ลักษมี ที่ประดิษฐานอยู่เทวาลัยทั่วประเทศไทยนะครับ จะเป็นที่เกสรวิลเลจชั้น 4 วัดพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ศรีลม วัดแขก โบสถ์พราหมณ์ เสาชิงช้า สวดโอมมหาลักษมี อิทธิเทวะโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัตขอบารมีองค์พระแม่ลักษมี ผู้เป็นชายาแห่งองค์พระนารายณ์ พระวิษณุปรมนาถ พระผู้ปกปักรักษา พระผู้ปกปักคุ้มครอง พระผู้ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กับข้าพเจ้า เอ่ยสิ่งที่เราต้องการและอย่าลืมกำหนดเวลาด้วยนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้พูดคำว่าโอมสารติ โอมสารติ โอมสารติ 3 ครั้งครับ สัปดาห์นี้องค์พระแม่ลักษมีประทานพร พลิกร้ายกลายเป็นดี เรื่องที่เรารู้สึกกังวลใจ หงุดหงิดใจ หรือเป็นปัญหาค้างคาใจมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านๆมา จะมีการแก้ไข คนจีนเรียกดาวดวงนี้ว่า ฟ้าคลี่คลาย หรือว่าดาวเทียนฮี่นั่นเองครับ อิทธิพลของไพ่ ล้มพิธีรับหอกโมกศักดิ์5ดาบ นนทกสิ้นฤทธิ์ ช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของอุบัติเหตุ ของมีคม เสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน แม้จะมีการเงินที่ดี มีโชคลาภ ได้ในสิ่งที่หวัง แต่ต้องระมัดระวังเรื่องราวเสียเงินเล็กๆน้อยๆ ต้องใช้ชีวิตอย่างรอบคอบนะครับ ผู้ชายผิวสองสี รูปร่างสันทัดโปร่ง อายุมากกว่า ผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่า และผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทิศมงคล 1 5 4 2 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคสิ่งของให้กับคนยากจน คนยากไร้ ผู้ประสบภัย เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด 17 จบ และสวดโมลปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่รถศึก ไพ่สวงสวรรค์ ไพ่ The World ไพ่สุครีบถอนต้นลัง 5 ดาบ เฮงยืนหนึ่ง การเดินทาง ธุรกิจขนส่ง โลจิสติก ธุรกิจส่งออก งานด้านต่างประเทศ ธุรกิจบริการ งานด้านทัวร์ ท่องเที่ยว โดดเด่นเป็นพิเศษครับ 6 ถึง 10 ตุลาคม ชะตาฟ้าเปิด มีโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการเงิน การลงทุน 11 12 ตุลา ปลายสัปดาห์ คุณที่เกิดวันพุธกลางคืน ยังมีโชคจากการทำธุรกิจ และจากเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วน ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง ซ่อมรถ ยานพาหนะ สวดสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติมะอะอุ เดินทางไปที่ไหน ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ไพ่สุครีบถอนต้นลัง งานประจำสัปดาห์นี้มีแรงกดดันแบบสุดๆ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 ตุลา ต้องหาวิธีในการทำงาน ในการปรับเปลี่ยน ถ้าเป็นผู้บริหารอาจจะต้องชัดเจนหนักแน่นในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการบริหารจัดการบุคคลด้วยนะครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนมีความสุขสดชื่นในเรื่องความรัก มีเกณฑ์ขยายครอบครัว มีบุตร ซื้อบ้าน ได้รับทรัพย์สินเงินทองจากครอบครัวคนรักระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหาร กล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาเป็นพิเศษ ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล 3 2 9 1 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญถวายผ้าไตร สบง จีวร ผ้าอาบน้ำฝน เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคพุทธปันทูธรรมวัคคะทั้งหมด 12 จบ และสวดวัตตกะปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดี 6-12 ตุลาคมนี้ ได้อิทธิพลของไพ่ทศกัณฐ์แพ้ความ 5 ถ้วย ไพ่ 9 ถ้วย ฝ่าพงไพร ไพ่เดอะมูน พระจันทร์ สัปดาห์นี้รับพลังจากองค์ไทอิมจันทาเทพและเทพเย่โหล โดยเฉพาะในวันที่ 6 ตุลาวันจันทร์ซ้อนจันทร์นะครับ มีโอกาสอธิษฐานจิตไหว้พระจันทร์ตามประเพณีและเทศกาลไหว้พระจันทร์ของชาวจีนครับ อิทธิพลของไพ่พระจันทร์ยังมีความหมายถึงกฎหมายคดีความ ครอบครัว ความรักของสวยงาม เสื้อผ้า แฟชั่น ความสุข สมหวัง ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ สัปดาห์นี้ 6-12 ตุลาคุณที่เกิดวันพฤหัส มีข่าวดีทั้งในเรื่องครอบครัว ความรัก สิ่งที่คิดที่รอคอยไว้ รวมไปถึงเรื่องกฎหมายคดีความ มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จได้รับชัยชนะครับ งานด้านการขาย การตลาด มีข่าวดี ผู้ใหญ่ส่งเสริม บริวารสนับสนุน คู่ค้าดีครับ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องการเดินทาง รวมไปถึงในเรื่องของความคิดในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ความคิดมาก คิดไปเอง จากอิทธิพลของไพ่พระจันทร์ด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีมีโอกาสเดินทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เดินทางเพื่อท่องเที่ยว เดินทางเพื่อทำงาน ปรับเปลี่ยนที่กินที่นอน เพื่อรับพลังของดาวแบเอี้ย ดาวม้าปีกทองเคลื่อนไหวก่อเกิดทรัพย์ ก็จะช่วยได้ ส่งผลให้ประสบความสุขความสำเร็จได้ และที่สำคัญอย่าคิดมาก อย่ากังวลใจ หรือตีตนไปก่อนไข้นะครับ เพราะบางเรื่องอาจจะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะบางเรื่องในเรื่องที่เรากังวลอาจจะไม่เกิดขึ้นเลย และที่สำคัญเป็นเรื่องของอนาคต ส่วนเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ก็ปล่อยผ่านไป เพราะเราแก้ไขไม่ได้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด รับรองได้ดีที่สุดทุกวันครับ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหาร ข้อเข่า กระดูกเป็นพิเศษ สัปดาห์นี้มีโชคจากผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่า ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ระมัดระวังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของคนรอบข้าง คนในครอบครัว ความขัดแย้งหรือเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆในวันที่ 7 วันที่ 9 และวันที่ 10 ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษครับ 4 5 8 9 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญลงศพ ทำบุญกับผู้สูญเสีย มูลที่ปอเต็กตึงร่วมกตัญญู เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดพระสัมสามวิสาเทพะทั้งหมด 19 จบ และสวดเมตตาปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ 6-12 ตุลาได้อิทธิพลของไพ่ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชค หนุมานพลอดลัก 6 ถ้วย 6 เหรียญ ท้าวมาลีวราชว่าความ ราชาถ้วย เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้คือคุณที่เกิดวันศุกร์ครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ 6-9 ตุลาคม ดวงชะตาฟ้าเปิด มีโอกาสใหม่ๆในงานประจำ มีความก้าวหน้าผู้ใหญ่ส่งเสริม การลงทุนธุรกิจประสบความสำเร็จที่ดี ดารานักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ มีเกณฑ์ขยับขยายการเริ่มต้นที่ดี มีชื่อเสียง มีคนชื่นชม FC เพียบครับ หนุมานพลอดรัก ความรักโดดเด่น คนโสดมีคนอยากรู้จัก คนมีรัก มีโอกาส มีครอบครัว ขยายครอบครัว มีบุตร ซื้อบ้าน แต่งงาน ท้าวมาลีวราช งานประจำก้าวหน้า มีผู้ใหญ่ส่งเสริม ยังมีโชคในเรื่องของการเงินจากอิทธิพลของไพ่วงล้อแห่งโชค ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้หญิงขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่า และผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ด้วยนะครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังสุขภาพทางเดินหายใจปอดหลอดลม รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางซ่อมรถยานพาหนะด้วยครับ โดยเฉพาะวันที่ 7 วันที่ 9 เป็นพิเศษ เอกสารสัญญาคดีความต่างๆได้รับชัยชนะมีผู้ใหญ่ส่งเสริม 3 6 5 8 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญร่วมซื้อวัสดุอุปกรณ์การแพทย์ เครื่องมือแพทย์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด 21 จบ และสวดขันธปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ 6-12 ตุลาคมได้อิทธิพลของไพ่หนุมานแผลงฤทธิ์ 6 ถ้วย 8 เหรียญ พระรามเดินดง เดอะฟูล ไพ่พระนารายณ์ เจ้าชายคฑาเฮงยืนหนึ่งสัปดาห์นี้คู่กับคุณที่เกิดวันศุกร์คือคุณที่เกิดวันเสาร์ครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันเสาร์ ดวงชะตาฟ้าเปิดตั้งแต่ 6 ถึง 9 ตุลา มีโชคดีในเรื่องการงาน การเงิน ธุรกิจ มีผู้ใหญ่ส่งเสริม การเงินที่รอคอยไว้ มีเกณฑ์สำเร็จดี การงานที่รอคอยมีความก้าวหน้าเลื่อนตำแหน่ง 9 ถึง 12 ตุลา มีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการงานการลงทุนใหม่ๆ งานด้านต่างประเทศ การติดต่อสื่อสาร งานด้านบันเทิง อาหาร เครื่องดื่ม โดดเด่นเป็นพิเศษครับ สัปดาห์นี้องค์พระนารายณ์ประทานพร สวดโอมวิษณุเวนมัต โอมวิษณุเวนมัต หเรกฤษณะ หเรกฤษณะ กฤษณะกฤษณะ หเรหเร หเรราม หเรราม รามราม หเรหเร ขอบารมีองค์พระวิษณุบรมนาถ องค์พระนารายณ์ผู้ปกปักรักษาพระผู้สูงสุด ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุล เอ่ยสิ่งที่ต้องการ อย่าลืมบอกกำหนดเวลาด้วยนะครับ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้ว สวดโอมสารติ 3 ครั้งครับ สัปดาห์นี้องค์พระวิษณุพระนารายณ์ประทานพร หนุมานแผลงฤทธิ์ มีโชคจากบริวาร และคนรอบข้าง คนใกล้ชิด ผู้ชายขาว รูปร่างสันทัด อายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสี เจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ วันที่ 6 วันที่ 8 วันที่ 9 ยังมีข่าวดีที่รอคอย รวมไปถึงมีข่าวดีจากครอบครัวด้วยครับ ระมัดระวังวันที่ 7 และวันที่ 11 เรื่องของเอกสาร สัญญา สุขภาพ กล้ามเนื้อ กระดูก หกล้ม หรืออุบัติเหตุ ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่ 1687 เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงการเดินทางที่ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยยืนหนึ่ง ทำบุญคนชราผู้สูงวัย เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด 10 จบ และสวดรัตนปริตร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ 6-12 ตุลาได้อิทธิพลของไพ่พาลีภพนางมณโฑ 2 ถ้วย เจ้าชายดาบ ขันธกุมาร ทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดา 3 ถ้วย เฮงยืนหนึ่ง ความรัก ความสัมพันธ์ ธุรกิจงานด้านการขาย การตลาด ธุรกิจเครือข่าย การติดต่อสื่อสาร โดดเด่นเป็นพิเศษ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ เฮงยืนหนึ่ง เรื่องความรักความสัมพันธ์ได้พบเจอผู้คนมากหน้าหลายตา ได้พบปะผู้คนในสังคมใหม่ๆ มีกัลยาณมิตรใหม่ๆเกิดขึ้นครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของโอกาส ต้องรีบคว้าไว้นะครับ โดยเฉพาะวันที่ 6 ถึงวันที่ 9 ตุลาคม การเดินทาง การพบปะเพื่อนใหม่ การพบปะผู้คนและกัลยาณมิตรสังคมใหม่ๆ จะส่งผลดีในเรื่องการงานและความก้าวหน้า รวมไปถึงจะประสบผลสำเร็จหรือได้เป็นกัลยาณมิตรต่อไปในอนาคตครับ 9 ถึง 12 ตุลาคม อิทธิพลของไพ่2ถ้วย คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีและพัฒนาเป็นคู่ได้ คนมีคู่ มีข่าวดีจากครอบครัว คนรัก การแต่งงาน การขยายครอบครัว มีบุตร อิทธิพลของไพ่3ถ้วย สัปดาห์นี้ช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ มีข่าวดีในเรื่องการเงิน โชคลาภ และยังมีโชคดีในเรื่องของเป้าหมาย สิ่งที่คิดไว้มีเกณฑ์สำเร็จด้วยครับ ระมัดระวังอารมณ์ขึ้นลงในช่วงต้นสัปดาห์ 6 และ 7 ตุลาของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ตุลาต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญา วันที่ 11 12 ตุลามีข่าวดีจากครอบครัวบุตรและบริวาร สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของงานประจำ เปลี่ยนงาน เลื่อนตำแหน่ง เริ่มต้นงานใหม่ ขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลงหน้าที่รับผิดชอบ เดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลย สำเร็จแน่นอนครับ ธุรกิจมีเกณฑ์เติบโตบริวารให้การสนับสนุนส่งเสริม ระมัดระวังสุขภาพ สายตา เส้นเลือด ความดัน ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล 3 6 7 9 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด 6 จบ และสวดมังคลปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์เราพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเอง สุขสันต์วันไหว้พระจันทร์ สวัสดีครับ